ฝันดี
กินข้าวเยอะ
อืม คิดถึงนะครับ
ๆมูมู
อืม
แป๊บหนึ่งมูมูแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าแบบ มูมูไงแปลว่าแบบว่าผมรักคุณ
แปลว่าอะไร มูมูแปลว่าผมรักคุณจ้าไหนทำอีกที
ผมรักคุณ มูมู
อืม งุยงุย
พี่ออกไปถามว่าแปลว่าอะไร
แป๊บนึงนะเธอตอบว่าอะไร
งุยงุย
งุยงุยแปลว่ารักไงงุยงุยเต้าบ้า
ใช่ไหมมี เออ อืม
ซารังเฮโย
อืม
ซารัง
ซารังเฮโย
อะไรนะ
ซารังเฮโย
เขาตอบซารังเฮโย
ซารังเฮ ไม่ได้เธอหน้าตาขึงขังเกินไป
ซารังซารังเฮเป็นคนเกาหลีในซีรี
ยังไงทำไม
ส์ก็จะมีความแบบ
ทำไม
ซารัง
ซาลัง ลังซาไม่มี <laughs> วอไอหนี
โอ้ย
วอไอหนีหรืออะไร
หมดเวลา
หมดเวลาแล้วเหรอ
การพูดคำว่าซารังเฮ แต่สีหน้าแววตาไม่ซารังเฮเลยเนี่ยมันได้หรอยินมันได้หรอ
เป็นพวกแบบขรึมขรึม ก็จะมีความแบบ
ไหนทำใหม่ทำใหม่
ตัวแบบขรึมขรึมเหรอ
ลองทำใหม่เอาแบบสื่อสารไม่งั้นพี่จะไม่ให้คะแนนข้อนี้นะ
ไม่ต้องมีคำว่าโยยซารังเฮ
ซารังเฮอย่างเดียวได้ แต่ต้องมองเขาสิ
เซลาหัง
ตั้งแต่เช้า อะไรเนี่ย
อะไรฮะ
ซารังเฮ
ไม่ได้อย่างหนึ่งสองสาม
ยังไม่ได้เหรอ ซารังเฮ เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ พี่ถือว่าให้แล้วของเธอ
เอซู
ครับ
พี่ติดอยู่ข้อหนึ่ง คำว่างุยงุยมันดูไม่แบบ มันดูไม่รักอะรักไปเมื่อกี้ไม่รัก
งูแล้วกรีดกันตอนนั้นโอ้โห
รักไหมเมื่อกี้ไม่รัก งุยงุยใหม่ถ้างุยงุยถูกใจพี่พี่ถึงให้คะแนน
มา งุยงุย
ทำแล้วเหรอ
มันเล็กมันแบบ mini heart ไง
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
งุยงุย
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆอะ
ใหญ่ไหม
อีกทีหนึ่ง
ใหญ่
ไม่ให้ตั้งสมาธิก่อนเราจะบอกรักเขาว่าเราทำยังไงอย่าวอบอกเข้าใจไหมไป
งุยงุย
ให้